คลิปนี้นะครับจะมา ดูน้ำ ดูน้ำของหม้อน้ำ Honda Click i นะครับ ตัวคาบูนะครับ ว่า น้ำ เนื่องจากไม่ได้เปิดดูมา หลายปีแล้วนะครับ ขั้นแรกเราต้องจะต้องมี ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็ลูกบล็อกเบอร์ เบอร์เบอร์เบอร์แปดนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ เบอร์แปดนะครับ คลายน็อตออกสามตัว เบอร์สิบสองเบอร์แปดนะครับ ต้องเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ครับเมื่อกี้นะครับก็ได้เติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันต้องใช้น้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำยาหล่อเย็นครับตอนนี้ยังไม่ได้ไปซื้อนะครับ ก็เลยเติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดไปก่อนนะครับ